ชุกเอาป่ะคุกชุก
มีใครมีชุดคุกไหมครับ
มีคุกชุกพี่คุกชุก
มีใครมีชุดคุกไหมครับ
มีมีมีข้าวไหมเพื่อน
มีแต่คุกชุกเอาป่ะ
มีใครมีชุดคุกไหมครับ
มีข้าวปะ
พี่บอย
มีหมดแล้วหมด
มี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 เมื่อมาเมื่อกี้ใครใครใครเอาใครเอา
ใครจะเอาอีก
เรือสองตะเกียว
เลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดพี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ตองหนึ่งครับตองหนึ่ง
โอเคเอาให้เอา
ใครมีใครมีรูปไอ้ใครมีรูปสกอร์จบบ้างอ่ะขอหน่อยดิ
หน้าทวิตอะ
หมดแล้ว
เอ้ยพี่เฟนดีอยู่ไหนวะขอรูปหน่อย
มีเสื้อคุกอีกไหมอะรีวายติดคุกอ่ะ
มีมีมีมาเอาดิมาเอาดิใครเอาอ่ะ
ไม่แล้วไอ้ตังนี้พี่ดีวายอยู่ไหนวะพี่ดีวายพี่ดีออกพี่ดีวายอยู่คุกด้วย
แจ็คแจ็คยิ้มหน่อยแจ็ค
ชูบชูผมอย่า
สิบเอ็ดขวบแล้วแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
ผมจะไปกิฟเหรียญให้พี่โตเกียว
เออไอเอาเอาเหรียญให้หน่อยเอาเหรียญให้หน่อยตรงเนี้ยขอเหรียญเลย
พี่เกตพี่เกต
เลขเจ็ดสอง
เหรียญเหรียญผมอยู่กับนายกประมาณสองสามเหรียญนะพี่เกต
เออเอามารวมดิ
ผมไม่ดีนะพี่ผมไม่ดีนะ
พี่เกตเลขอะไรพี่
ของผมเคสไอเจพี่ของผม
เจ็ด
เกตเลขอะไรพี่เกต
เจ็ดสองครับมา
เจ็ดสองอ่าไป
เดี๋ยวผมไปทวงสภาก่อนนะสภาติดผมไว้เหรียญนึง
เกตเลขอะไรพี่เกตเลขอะไร
มีมีผู้ผู้หวังดีในแก๊งให้มาสี่สิบล้านนะเมื่อกี้นี้
โอ้ย
อย่าอย่าอย่าพูดอย่า
แต่ไม่ขอเอ่ยชื่อนะอันนี้ให้จริง
ขอบคุณพี่พี่เกตเลขอะไรพี่
พร้อมพร้อมเล่นหรอจริง
ขอบคุณครับเสีย
ขอบคุณครับเสียขอบคุณครับเสีย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเสีย
ขอบคุณครับเสีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกมึงตั้งใจกัน
ไม่ใช่บึงไม่ใช่บึงไม่ใช่บึงโหล
พี่เกตพี่เกตเลขอะไรพี่
ไม่เป็นไรครับผมให้เอง
เลขเจ็ดสองครับ
เขาบอกว่าสี่สิบล้านนะมาขึ้นมาให้บักมีนะ
กูว่ามึงสี่ล้านเนี่ยกูขอนะกูขอคืนสองล้านได้ปะ
ได้
ไอ้ยี่ในไฟสุดท้ายพวกเราเล่นดีจัดเลยที่พวกมันทำ
ว่าลำตัดต้องนู่นอะ
เฮ้ยเรามาอวยกันเองดีกว่า
เลขเจ็ดสอง
มันจะอวยอะไรตั้มกู
ก็ชนะจริงนี่หว่าลืมไปเฮียฝั่งนั้นเดินมาอยู่ๆพูด
ขอพูดอีกรอบได้ไหมตั้ม
เออมา
ตั้มขอพูดอีกรอบได้ไหมอ่ะ
อ่าได้ได้
มงกุฎอ่ะมงกุฎอ่ะอยู่ไหนวะ
พูดดิ
บอกเราเราไว้บอกว่าไอ้เหี้ยมงกุฎของปลอมไอ้เหี้ยเป็นไงไรควาย
เฮ้ยพี่เกตเลข
ไอตัวนี้ข้างอะไรเนี่ยตัวนี้
เจ็ดสองครับมาลามรับเลยขอขอลามไม่รับเท่าไหร่
ไอ้ฮัลโหลครับพี่เกตเลขอะไรครับพี่พูดดังหน่อย
เลขเจ็ดสามไอ้เจ็ดสองครับ
เอาไปแปดเหรียญพี่
ไอ้พี่ดีวายกูอยู่ไหนวะ
เหรียญโดนเอ๋อละ
ว่ามันนานแล้ว
นี่ไงพี่ผมให้พี่ไปแล้วเจ็ดเหรียญนะไอ้ไอ้เอาป้มแคสไงผมไม่ได้เป็นแปดแปดเคส
โอเคสวย
ก็บอกเลยนะเสีย
โหดจ้า
นิดนึงครับพี่
แล้วแรกอันนี้ได้อีกนะมึงเอ้ย
เจ็ดพี่ก็บอกอะไรพี่
สี
ไอ้มึงเงียบกิ๊บเลยบอกยาวต่อเงียบกิ๊บเลยแบบเมื่อกี้
พี่เกณฑ์เรียกอะไรนะพี่เอ๊ะอยากแอคอยู่เลยเฮียมีแต่ฟอร์มนี่นะ ไม่น้องมันยังไม่น้องมันยังไม่มีบัตรประกันเลยไม่ใช่หรอไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
สภาพจัด
เปล่าไอ้หมึกอะ
อีแต่พอ
สวยสวยใส่ดิเพชรพิร้อยครับดาเพชรพิร้อยครับดาเพชรพิร้อยครับ
ว่ามันมากวนตีนมึงกวนตีนกลับเลยถ้าตีได้กูตีจริงๆ
เอามันกวนปุ๊บมึงเอามึงฟังกูนะมันแย่มันแย่มึงแค่นิดเดียวอ่ะมันแย่มึงนิดเดียวมึงมึงเอาแม่งเลยนะ
เอาเลยนะ
ได้แบบแทงแทงแทงต่อยเบิ้งเลยนะ
พี่อันนี้ถ้าเขาด่าเรานี่ในโปรเทคอันนี้ไม่มีผลใช่ปะ
โดนคู่มั้งถ้าด่ากลับ
ถ้าถ้าสมมติเขาเขาหาเรื่อง
เลย
ถ้าเขาหาเรื่องเราอ่ะอันนี้เราหาเรื่องกลับแต่เราหาเรื่องก่อนไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้แต่หาเราเสียไงเสียเหมือนกันนะ
ไม่ไม่คือมึงจะรับไหมกูจะได้กูจะได้เช่ารถต่อไม่ใช่อะไรหรอก
ไอ้มึงมึงก็นั่นแหละมันก็คือรถไปแต่ถ้ามีอะไรก็เช่าต่อให้นั้นง่ายๆชิว
ๆเราดูละชอน
เลขเจ็ดสองนะขอเหรียญหน่อยเหรียญนะเจ็ดสองครับขอเหรียญหน่อย
ดี เอ็ม เอส ดับเบิลยู ไอ เอ็น หนึ่งร้อย
ไอ้แต่กูขอพูดเลยนิดนึงไอ้ไอ้ไฟท้ายอ่ะหูดับกันเหรอวะไฟหน้าถอยหลังไอ้เหี้ยลวนจัดเลยนะ
เออเออพี่ตอนแรกอะตอนแรกผมจะบอกพี่ตั้มอ่ะสั่งให้แบบว่ากลับมาที่เดิม
มาก่อนมันยังเพื่อนมันยัง
แต่ว่าไอ้เหี้ยเฟนไอ้เหี้ยเฟนเดียพุ่งไปตีคนเดียวอ่ะพุ่งไปฟาดเขาคนเดียวอ่ะจนเพื่อนต้องกลับไปช่วยอ่ะผมเห็นอยู่
ลิศเหลือกี่วันนะลิศ
ใครอยู่ในคุกอะไรวะมึงก็ไปรับดิผมไปรับดิ
กลับมานี่ไปเนี่ยพี่
วันนี้เรามาตอกฝาโลงอันดับสองรอบที่แปดครับผม
ควยกูรู้กูรู้กูรู้ว่าชนะตั้งแต่วันที่ฟังดักแชทแล้วไม่รู้หรอ
ใช่พี่นั่นแหละ
ใช่เย็นเย็นเย็นดีเอ็มเอสวินเย็ด
หยิบโทรศัพท์กันใหญ่
เนี่ยผมจำไอ้รักแชทไม่ได้เนี่ยผม
อ้าวเดี๋ยวมีวิธีอะไรสอง
เรียบร้อย
อ้าวชิบหายแล้วมึงต้องมันต้องมีคนซวยแน่คนสักคนนึงอะ
ไม่รู้ว่ามือ
นายกครับผมผมโดนหอบเกินเวลาครับทำไงได้
ไม่เป็นไรปลอมเถอะจบแล้วไม่เป็นไรหรอก
ตังผมหกแสนพี่เกต
อ๋อโอเค
เอาไปแล้วนายกหาย
ทิเกตดิ
เหรียญเหรียญเลขอะไรเหรียญอะไร
มีมีใครจ่ายค่าแบ็คลิสต์ไปป้าย
เจ็ดสองไอ้ขอเหรียญหน่อยเจ็ดสอง
ไม่ได้จ่ายผมไม่ได้จ่าย
ไม่มี
ขอเหรียญหน่อยนะ
อีพีดีวายอยู่ไหนวะ
ได้นะพี่ได้นะ
จ่ายไปรอบหนึ่งห้าแสนนะพี่
ใครใครจ่ายใครจ่าย
ไม่พี่เดี๋ยวจบนี่ผมว่าผมว่าขอ
มีหลักฐานต้องมีนะ
เจ็ดสอง
ไม่มีไม่
ไม่ได้หรอกทำดีทำดี
ผมจ่ายแบ็คลิสต์หกแสนมีหลักฐานครับ
เอ้แต่ไฟสุดท้ายผมผมผมนั่งคอไฟจนอ้วกอ่ะอ้วกคา
ให้ลงให้ลง
อ้าวดีนะ
อ้าวแล้วไอ้สองสองสองเคสวันนี้เพิ่มวันนี้นี่ยังไง
กระเป๋าหนึ่ง
ไม่ไหววันนี้สี่ล้านว่ะเฮียจบตอนที่ทีโอ้โห
ใช้ไปห้าอันเลยเหรอ
ไอ้เบี้ยมันก็ขี้เอาเอาขี้ไปขายดิ
แล้วเดี๋ยวเป็นประชาชนก็ได้ชิว
อะไรจะพูดพูดพูด
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเพลงอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
พี่รู้รู้นะว่าต้องเต้นท่าอะไรรู้นะรู้นะรู้นะ
ฉลองชัยชนะเต้นฉลองชัยชนะ
รู้นะ ดูนะดูนะดูนะ
เลขสี่เลขสี่
เลขสี่นะเลขสี่นะดูนะเลขสี่เลขสี่
เลขสี่เลขสี่ท่าสี่
เลขสี่เลขสี่
ท่าสี่ท่าสี่
ในเพลงดังๆเลยดิ
เพลงไม่ดังเลยเพลงสนุกอะ
ปวดเอวอ่ะไอ้เหี้ย story นี้ปวดเอวอ่ะ
ขนาดพวกกูหลอกใช้ลูกพี่มันยังคงเดินตามเลยสมองและเล่เหลี่ยม
ไอ้เหี้ยชิวจัดเลยชิวจัดชิวจัดไอ้เหี้ย story นี้ชิวจัด
พวกกูไม่แคร์เลยกูไม่มีเลยเชี่ยกูพี่อ่ะน้ำมันสมองและเพื่อน
มามามาคุยมาคุยมา
เอาดิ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  สวยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
กิวมาดิแม่งกิวมา
เลขสี่เลขสี่
เอ้ยอะไรลำโพงอะไรลำโพงงานวัดปะเนี่ยเอ้ย
เสียงโทรศัพท์ไอ้เหี้ยเสียงโทรศัพท์
ไอ้เหี้ยเสียงเรือ
โว้ยต่อชุดดีกว่าเว้ยไปดีกว่าเว้ยเฮียกระจอก
เอางี้เอางี้เอางี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อนไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้ถามหน่อยว่าแบบเหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม พักแค่วันเดียวนะ
เพราะว่าชนะ
วันเดียวนะ
ไปเลยเฮีย
ไม่แค่วันเดียวนะวันเดียวนะ
ครับ
โอเค
ไปดีกว่า